สวัสดีครับนี่มัน tatkung นะครับจะมา reaction เรื่อง อสูรพลิกฟ้านะผมใน EP 14 หรือตอนที่14นะครับผมซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วนะคนดูอาจจะเป็นเหตุการณ์ประมาณว่า เหมือนทางวินเชอร์กับศิษย์พี่เขาจะหนี กันจนมาถึงแบบ เขตดินแดน นักเขตตรงนี้ที่เขาแบบคอยปกป้อง เหมือนผนึกหงไว้อะไรเงี้ยนะซึ่งก็แบบตระกูลเซียวก็แบบตามมาเจอจนได้ซึ่งตระกูลเซียวมันไม่ได้แค่อยากจะจับวินเซอร์เดียวแต่แบบมันจะ เอาสมบัติตรงนี้ซึ่งเนี่ยจะแบบแม่งมีหลายประเด็นที่เราต้องแบบต้องลุ้นกันมากเลยว่าจะเป็นยังไงต่อนะคนดูก็นั่นแหละก็จะเริ่มคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปเนาะโอเคครับเราไปเริ่มคลิปดูนะครับผม
ตอนที่14
มา
เร็วเร็วเร็วหน่อย
โอ้ย
เร็ว ไปเร็ว
เฮ้ย
ไปก็ได้
เหมือนผู้หญิงนะจะเป็นคนที่แบบคอยคุมเขตแดนนะครับที่ผมเห็นใช่ปะ
ถ้าไม่เป็นเพราะไล่ตามไอ้เลวนั่นข้าจะหาที่บ้าๆนี่เจอที่ไหนแต่มันง่ายๆได้ไม่คาดคิดจริงๆ
เฮ้อ ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวยินดีด้วยแต่ม่านเขตนี้ดูยากจะตีแตกในเวลาอันสั้น
แค่ค่ายคนอำพรางตัวหลอกลมปราณก่อตั้งอย่างพอไหวในสายตาของข้าเท่ากับไม่รู้จักเตรียมตัว
เย็ดเค เอ็ดเคเดี๋ยวมันเอาจริงเลยเหรอมึงเอาเลยเหรอ เชี่ย
เป็นไรไหม
ไม่เป็นไรใช่ไหม
คนนี้มันระดับลมปานเลยนะไออันที่สี่ระดับที่สี่ปะหรือห้าปะ
ผู้ที่บุกรุกเขตต้องห้ามเฮ้ย
ผมไม่ชัวร์นะ โอ้โหเยอะอะไรวะกลางโลกด้วย มา เอ้ยแม่งเหมือนการป้องกันของคนจีนสมัยก่อนเลย
ฆ่าให้หมดซะ
ในหนังสามก๊กอ่ะ พลังเรามันน้อยเนาะ แต่มีการประสานงานที่ดีผมว่า อ๋อ เพราะระดับพลังน้อยเลยจะต้องทำอะไรอย่างงี้ใช่ปะเลยต้องรวมพลังกัน
ฮะ
เชียกัดไม่อยู่หรอก
ลมปราณจิต
ลมปานจิตโอ้
ดาบพา ขุนเขา
มึงจะขุนเขาหรือเหี้ยอะไรเอ้ย โอ้เชี่ย
เฮ้ย
โอ้ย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 อินเชอร์อินเชอร์ สวยสิพี่
เฮ้ย
ไม่น่าเป็นไรไม่น่าเป็นไรอุ้ยไอ้เหี้ยเป็นอยู่
รังเก่าๆในภูเขานี้ยังถึงมีหญิงงามไร้เดียงสาโผล่มาได้นะ <laughs> พักพวกเราได้เสพสุขกันแล้ว
โคตรเหี้ยเลยพวกมึงอ่ะ
สุขใจ
ตาของตระกูลปะ อะไรอ่ะ
มุกสะกดพลัง
มุกสะกด
แต่คนนี้เป็นใครกันไม่ได้ว่าจะกดพลังลมปราณ
อ๋อมุกสะกดลมปราณ เป็นแบบที่เนื้อพลังของอ๋อที่จริงก็แบบหล่อนสูงกว่านี้มากใช่ปะ เฮียมีของอะไรอย่างงี้ด้วยคนดู ยังมีรอยเจ็บหรือว่าไง แบบร่างกายรับพลังไม่ไหวเหรอหรือยังไง
ระเบิด มน
หลังเจ๊โอ้โหเจ๊ ไม่ใช่มิเชอร์กูไปไหนวะเนี่ย
รีบช่วยพี่สาวเร็ว
เฮ้ย
ไม่ได้อินเชอร์ไปไหนวะ โอ้ ใช่แพ้ยับเลยเนี่ยพลังมันต่างกันเกินใช่ปะ
แม่นางน้อยใจบุญในการต่อสู้ระหว่างความเป็นความตายใช้ไม่ได้หรอกนะ
สวย โอ้โอเค
ปืนพิษอัคคีสำนักตระกูลเซียวไม่เลวจริงๆ
ไอ้สารเลว เจ้าอีกแล้ว
มา
เฮ้ย
สิทธิพี่
ระเบิดระเบิด ระเบิดระเบิด
ระเบิด
บึ้ม โอเคโอเคมันเจ็บมันตั้งตัวไม่ทันรอบนี้คนดู สวย
เร็วเข้า สามารถป้องกันต่อ
โอเคมันกระเด็นออกไปข้างนอกหมดแล้วใช่ปะตอนนี้ สวย ระหว่างนี้วินเชอร์สามารถรักษาได้นะผมว่า บ๊ายบาย
ท่านพ่อ ไม่เป็นไรใช่ไหม
ม่านป้องกันทนได้อีกไม่นาน
ใช่
เอาไงต่อดีมันไม่เลิกไม่ลาสักที
ทำยังไงดีล่ะเนี่ย
นอกจาก
อ๋อ เจ้าเข้าแดนศักดิ์สิทธิ์เหลวไหล
แดนศักดิ์สิทธิ์
นั่นคือแดนศักดิ์สิทธิ์
จริงด้วย
จะดูหมิ่นได้อย่างไร
แดนศักดิ์สิทธิ์
แต่ชีวิตคนเราก็สำคัญนะ
แต่พ่อแม่ของพวกท่านเด็กและผู้หญิงจะให้ลงโลไปกับพวกท่านหรือ
เข้าแดนศักดิ์สิทธิ์
แต่แดนศักดิ์สิทธิ์เป็นโอกาสรอดเพียงอย่างเดียวนะ
ก็จริงใช่ปะ เฮียแม่ง
ดูสิ
ระเนระนาดหมด
ม่านป้องกันนั่น
เดี๋ยวมันหมดแน่
อยู่ได้อีกไม่นานแน่
ไอเด็กที่ต้องสั่งการแทนผมว่านะเพราะมันคือ
ท่านพี่วินฟังท่านขอรับ
เรื่องเกี่ยวพันถึงค่ายกล มีแค่หัวหน้าเผ่าถึงจะมีสิทธิ์
ท่านพ่อสลบไม่ได้สติ
กูเป็น
ข้าคือหัวหน้าเผ่า
มา
ผู้คนทั่วทั้งเผ่าฟังคำสั่งของข้า
มา
ท่านมีข้อโต้แย้งหรือ
นี่กูใหญ่นะเว้ยอำนาจกู
เอาไงอะ
เป็นเด็กที่ใจกล้า
พวกเขาก็เห็นด้วย
เอาไปเลยดูโอเค
อ้าว ไปไหนหมด
สักคนเอาไปได้ยังไงอุ้ยเหี้ยเหลือใครบ้างที่นอนอยู่
ไม่มี
แล้ว ค้นหาซะ
ครับ
เขตต้องห้ามเทพหงสาหมู่บ้านเทพหงสา
ไอ้เหี้ย มันอย่างนี้เลยเหรอผมนึกเป็นแค่หลุมโง่ๆไม่ได้เจ๋งแล้วเนี่ย อ๋อหล่อนคือแบบเหมือนเป็น เข้าใจแล้วตำแหน่งของหล่อนคือแบบเป็นคู่ที่สามารถเปิดปิดประตูของเขตแดนตรงนี้ได้แน่ๆผมว่านะ เหี้ยโคตรเท่ เหมือนเป็นทางเข้าไปใช่ปะ ไปเปิดก่อนเลย เด็ดแค่ โคตรแมนอะไอเด็กเนี่ย
เร็วเข้า ตามมาให้หมด
ไปเร็วไปไป
ไปเร็วเร็วไปเร็วตาม
ไป
เร็วไป
ไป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 ตาม
พวกเชี่ยจะตามมาหรือเปล่าผมว่า เฮ้ยมันจะมาแล้วมันจะมาแล้ว
ข้าว่าแล้วแมลงสาบพวกนี้ซ่อนความลับเอาไว้
แมลงสาบเหี้ยอะไรพวกมึงอะแมลงสาบกูเองแม่งดำๆหมดเลยอะไรไม่รู้หน้ากากพวกมึงเนี่ย บ๊ายบายกูไปละ ปิด โอเค ใช่ไหมหลอนโคตรเก่งอ่ะไอ้น้องคนเนี้ย โดนเพลิงอัคคีหงเขาวันเอง
หลายปีมานี้สำนักตระกูลเซียวล้วนตามหาเขตต้องห้ามเทพหงสาในตำนานนั่นไม่นึกว่าจะอยู่ในเขารกร้างหนองน้ำเน่าเสีย
แต่ค่ายกลนี้อันตรายเกินไปผู้อาวุโสเซียวท่านสามารถ
ล้อมเฝ้าเอาไว้ให้ดีไม่มีข้าวไม่มีน้ำไม่กระหายก็ต้องหิวตาย
ไม่ถือว่าฉลาด
เขาจะหลบได้กี่น้ำ
มึงถือว่าฉลาด ที่ตัดสินใจอย่างนั้นมันฉลาดอยู่ถือว่าคม
นี่หมดแรง
ลูกน้องของเซียวใจเฮ่อ ไม่เหมือนคนสำนักตระกูลเซียวเลย
หัวหน้ากลุ่มมนต์ดำมาขอพึ่งพาเซียวใจเฮ่อถึงเข้าร่วมสำนักเซียว เรื่องน่าละอายของสำนักตระกูลเซียว พวกเขานี่แหละที่ทำสำเร็จ
ศิษย์พี่รู้ได้อย่างไร
คนตำแหน่งใหญ่โตเจ๊แก
ผู้คนมากมายไม่ได้กินดื่ม ไม่รู้จะอยู่ต่อได้นานแค่ไหน
เบาได้เบานะเบา
ใช่ปะ สำคัญเรื่องอาหารเหมือนกันอะ
หัวหน้าเผ่าฟื้นแล้ว
โอเค
ผู้นำแล้ว
เด็กดี ทำถูกต้องแล้ว
จริงฉลาด
ทั้งสองท่าน
กูขอโทษนะ
ช่วยเราไว้อีกครั้งแล้ว
ไม่หรอกกูเป็น
บุญคุณครั้งนี้
ต้นเหตุ
แค่ขอบคุณก็คงจะ
กู คือต้นเหตุ
เราต่างหากทำให้ทุกคนลำบาก
ใช่กูคือต้นเหตุ
ไม่ต้องขอบคุณแล้ว
หัวหน้าเผ่าสถานการณ์คับขันไม่ต้องเกรงใจกันแล้ว ที่นี่ยังมีทางออกอื่นหรือไม่
ไม่น่าปะ
เรื่องมาถึงขนาดนี้ไม่ปิดบังท่านทั้งสองแล้ว
อ่า
พวกข้าคือราชวงศ์เทพหงสาจริงๆแต่สิ่งที่คุ้มกันอยู่ไม่ใช่สมบัติอะไรหรอกนะ บรรพบุรุษได้จารึก ปีนั้นยามเทพหงสามาสู่สุราลัยนิลการได้ทิ้งสนามทดสอบไว้สองที่ทั้งทิศใต้และเหนือ
อ๋อ มาหงจิ้น อ่าฮะ
ผู้ที่ผ่านการทดสอบก็จะได้รับสายเลือดแห่งเทพหงสาและพลัง้แห่งเทพหงสา
อู
ผู้แข็งแกร่งที่สืบทอดสิ่งนี้สมัยก่อนจะสืบทอดกันรุ่นสู่รุ่นเมื่อราชวงศ์แห่งหงสาถือกำเนิดใต้ล่าจักรพรรดิเทพหงสาทิศใต้ต่างก็รู้กันทั่วและได้รับการสืบทอดสายเลือดของเทพหงสา
โอ้
แต่บรรพบุรุษของข้าไปทำเรื่องผิดมหันต์ที่ไม่อาจให้อภัย
อ้าว อ้าวไอ้เหี้ย
จิตวิญญาณเทพหงสาบันดาลโทสะจึงสาปแช่งที่แห่งนี้จากนั้นคนในเผ่าข้าไม่อาจไปไกลกว่าลมปราณแรกเริ่มขั้น
อ๋อ
10และตกต่ำจนมาถึงจุดจบในวันนี้
โดน nerf โดนสาปแล้ว nerf ขนาดนี้
นี่เป็นเรื่องที่ผ่านมาหลายชั่วคน เกี่ยวอะไรกับพวกท่าน
จริง
ดังนั้นหากจะช่วยเหลือเผ่าข้าโอกาสรอดเพียงหนึ่งเดียวก็ขึ้นอยู่กับท่าน
ให้กูทำอะไร ให้กูทำอะไร
ฮะ
เขตแดนมัน
บนกายท่านไม่มีตราประทับเทพหงสาไม่มีคำสาปของเผ่าข้าด้วยคือความหวังหนึ่งเดียวของที่นี่คนที่ผ่านการทดสอบของเทพหงสาได้ขอแค่ทำสำเร็จจะไปหวาดกลัวหัวขโมยทำไม
โอ้ ให้รับการทดสอบเทพหงสาต่อเหรอโอ้เช็ดเค
เพียงแต่การทดสอบนี้ลำบากแสนสาหัสอันตรายระดับมหันต์ท่านกล้าทดสอบดูหรือไม่
มันก็ต้องร้องมันไม่มีทางเลือกก็จะออกไปก็ตาย อะไรท่านเทพหงสาบอก อุ้ยเชื่อต้องตาเทพหงเหรอ
มนุษย์
ครับ
ยินดีต้อนรับสู่สนามทดสอบเทพหงสา
โอเค
จิตวิญญาณเทพหงสาเหตุใดปรากฏที่สุราลัยนิลการ และยังทิ้งสนามทดสอบไปด้วย
ใช่ปะ
ปีนั้น
น่าสงสัย
เพื่อจะแย่งชิงตำแหน่งบรรพบุรุษแห่งเพลิงท่านเทพบาดเจ็บและร่วงลงมาที่นี่
จุดกับปีกาทองคำและนกยุงแดงใช่หรือไม่
ดูท่าเจ้าจะไม่รู้อะไรเลย
อ๋อ อ้าว
บททดสอบเทพหงสามีสองด่านบททดสอบทางกายและบททดสอบทางใจ หากต้องการจำนนสามารถบอกได้ตลอดเวลาข้าจะอนุญาตให้เจ้าออกไปทันที
โอเคอย่างน้อยก็ save ไม่ถึงตาย
แต่เจ้าจะต้องเป็นผู้กล้าออกมามิฉะนั้นแม้จะถูกแผดเผาเป็นเถ้าถ่านก็ไม่เกี่ยวอะไรกับข้าทั้งนั้น
เข้าใจแล้ว
โอเคอย่างน้อยก็ save อยู่อย่างน้อยก็
เจ้าเตรียมพร้อมหรือยัง
save อยู่
มาเลย เจ้านกนี่ ใจร้อนเสียจริงๆ
โอ้มึงไปด่าเขาว่าท่านไอ้เจ้านกนี่เลยเหรอ
มาแล้ว เทพดาราแยกเงา
สวยหลบได้อยู่ โอเคตอนนี้ลมปานฟื้นหมดแล้วใช่ปะ
ไวมาก
เฮียอะไรแล้วเนี่ยมึงเป็นอะไรไม่รู้ข้างในเป็นคนดู โจมตีมาเรื่อยๆเลยว่ะผมว่าเยอะนะประมาณ30กว่าปะ หลบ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 ไม่พ้นหรอกผมว่างี้มันมีเรื่อยๆอะ มันจิกหลังแล้วโอ้เชี่ยเฉียดเฉียด เชี่ยมันร้อนมากนะคนดูเลือดยังระเหือดอะระเหย อันนี้คือโดนไปทีหนึ่งจะเป็นอย่างนี้เหรอ โอ้ยโอ้ยเส้นลมปาน เส้นลมปานมันเผาไหม้ปะอันเนี้ย โอเค
ผ่านมาได้แล้ว
อันนี้ผ่านแล้วเหรอ
เพลิงเทพอสูรถึงระดับนี้ได้ด้วยหรือ
โอ้ มึงผ่านเลยเนี่ย
ฮะ
ได้ผ่านหมายถึงว่าผ่านระดับของตัวเองป่ะในร่างกายตัวเองหรือเปล่าเมื่อกี้ที่มันพูดอะคือมันไม่ได้อธิบายชัดเจนผมก็เลยจะสับสนนิดนึงคนดูบางอย่างอะ
ฮะ
อะไรอะ เทพหงส์เหรอ ตัวใหญ่ๆเบิ่มๆเลยปะ เชี่ยแม่งโคตรเท่
เมื่อครู่แค่เรียกน้ำย่อย นี่สิถึงจะของจริง
แม่งอันนี้ของจริงเหรอเมื่อกี้ยังไม่ของจริงเหรอ อุ้ยอุ้ยตั้งกาย อะไรอะ แข็งเป็นหินเลยไอ้เหี้ย ป้อง โอ้อ๋อใช้ดาบอันนี้นี่เอง คุณสมบัติคืออะไรสามารถสร้างหินออกมาได้ใช่ปะถ้าผมจะไม่ผิดนะ หรือเปล่ากูก็มั่ว ตัดปีกเลยเหรอ ที่ผมไม่ชอบเลยวะไอ้เหี้ยลาวานี่มันน่ากลัว
ใช้ได้เลยนี่
ของมันดี
ฮะ
โอ้พญาหงส์มันฟื้นฟูตัวเองได้ปะ หรือเปล่าให้เดานะ ว่าละ สมกับเป็นเทพอัคคีพญาหงส์ดิ
อะไรนะ
สิ่งนี้กำเนิดจากเพลิงเติบโตด้วยเพลิงหากเปลวไฟไม่สงบก็ยังเติบโตได้อีกแทงตาประทับที่หน้าผากนั่นคือจุดอ่อนสู่ความตาย
เอาน้ำมาราดไหม
อ๋อ เข้าใจแล้ว
โอเค โอ้
ทำลายจันดับดารา
โอ้ นี่โจมตีด้วยตรงนี้เลยเหรอ สวย ค่าหงส์ได้ละอุ้ยของ drop item drop คนดู ต้องไปเก็บนะเนี่ยผมว่า
ฮะ ดวงใจประกายแสง
อุ้ยเอา อยู่ด้านล่างอีก
เฮ้ย ผ่านมาแล้วสินะ
ต้องทำลายดวงใจประกายแสงเมื่อกี้ปะ
อย่าเล่นแบบนี้สิขี้โกงไม่ใช่หรือ
ใช่ปะผมว่านะ
ฮะ
ต้องไปทำลายมาเปล่าไอ้ดวงใจประกายแสงนี่เขาว่า
หากเจ้าให้หยุดตอนนี้ยังรักษาชีวิตได้
ฮะ
มันต้องไปต่อผมว่า จริงๆมันต้องไปต่อ โอ เคคนดูซึ่งคลิปนี้ก็ โอ้มีประมาณนี้เนาะ สนุกจัดเลย แต่แบบผมรู้สึกว่าตอนท้ายมันจะแอบเร่งไปนิดนึงนะผมมีความรู้สึกกันว่าผมไม่เคยอ่านมังงะมังฮาวามังวามังอะไรสักอย่างมังจีนสักอย่าง ไม่เคยอ่านนิยายมันด้วย ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงในต้นฉบับมันแต่รู้สึกว่าตอนช่วงท้ายอ่ะก่อนเข้ารับบททดสอบรู้สึกว่ามันจะเร็วเกินไป แล้วมันก็รู้สึกมันจะเร็วอะไรหลายๆอย่างอย่างเช่นอาวุธก็คือไม่ได้อธิบายความสามารถให้เราใช้เลยว่าแบบมันใช้ยังไงแบบละเอียดละเอียดแค่ว่าคนดูอย่างน้อยก็ ไม่ต้องละเอียดก็ได้บอกคร่าวๆว่าดาบอันนี้นะมันใช้ยังไงบ้างไอ้แค่ทนความจำกูหน่อย <laughs> ผมรู้ว่าเป็นดาบแลดาบในใต้ล่างเมืองนี่มีแค่เล่มเดียวอะไรเงี้ยแต่แบบผมไม่รู้ว่าความสามารถมันมีอะไรบ้างอะ นั่นแหละ <coughs> ซึ่งมันจะเคยบอกแต่ผมจำไม่ได้นะแต่แบบถ้าเป็นเรื่องอื่นมันก็ต้องบอกนิดหนึ่งเนาะเอ้ยเฮียนี่แม่งมีความสามารถเท่านี้นะอะไรเงี้ยแบบ อยู่จะใช้ดาบนั้นผมก็ไม่รู้เลยว่ามันใช้ด้วยซ้ำอ่ะเพิ่งเห็นตอนที่แบบมันใช้เสร็จแล้วอะไรเงี้ย เขารู้สึกว่ามัน ถ้าเป็นแค่ตอนเนี้ยผมจะตำหนินะถ้าเป็นในตอนนี้เฉยๆนะส่วนตัวผมอยากตำหนิ ในเรื่องนี้ บทอะไรเอ่ยผมรู้สึกว่าตอนต้นคลิปเขาแบบกระจายได้ดีนะผมรู้สึกว่าแบบ ก่อนจะเข้ารับการทดสอบเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ากระจายได้ดีหรือจะเป็นเพราะว่าเขา จำกัดในเรื่องของตอนในการฉายว่าเขาเลยจำเป็นจะต้องเร่งเนื้อเรื่อง หรือเปล่าให้ผมคิดอย่างนั้นนะอาจจะเป็นไปได้ ก็โทษเขาไม่ได้ 100% เนาะแต่ถ้าเกิดมีเวลาเขาก็อยากให้แบบใส่ให้มันดีกันนิดนึง นั่นแหละ อย่างเช่นแบบผมว่ามันตอนนั้นถ้าเป็นปกติมันก็ควรจะอธิบายเรื่องของการเข้ารับพิธีบาราบาแล้วควรจะจบประมาณตอนที่แบบ เริ่มทำพิธีบททดสอบอะไรเงี้ยผมคิดว่าถ้าตาม step ของเรื่องอื่นๆหรือตอนอื่นๆของเรื่องเนี้ยคงจะเป็นประมาณนั้นเว้ยแต่นี่แบบแม่งเล่นเข้ารถ ทดสอบเลยแล้วก็ศิษย์พี่ก็ไม่มาด้วยซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่มาเขาจำกัดแค่คนเดียวเหรออะไรเงี้ยอันนี้ผมก็ไม่รู้ หรือข้อแม้คืออะไรยังไงนี่เราก็ไม่รู้เลยไม่เห็นบทเลยว่าทำไมแบบ วินเชอร์ถึงมาคนเดียวเพราะปกติศิษย์พี่ไม่น่าปล่อยมาคนเดียว อย่างน้อยเขาคงจะไปแทนด้วยซ้ำถ้าเกิดเข้าได้คนเดียวอยากรู้เหตุผลว่าทำไมอินเชอร์ถึงมาแค่คนเดียวอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันโดนตัดทอนไปเยอะเหมือนกันนะความรู้สึกผมนะมันควรจะบอกสักหน่อยไหมหรือแบบต้นฉบับก็เป็นอย่างนี้เลยอันนี้ผมก็ไม่รู้นะคนดูก็นั่นแหละถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปน้องสำหรับทุกคนด้วยสวัสดีครับบ๊ายบาย